หลวงกิจทำอะไรวันเนี้ย
วันนี้ ได้หยอดจ้อมมาพี่น้อง นี่หยอดจ้อม นี่หยอดจ้อม เดี๋ยวจะแกงกะทิ นะแกงกะทิหยอดจ้อมแต่ก่อนอื่นนี่ จ่ายเนื้อหมูย่าง นะย่างตอนนี้คว้านก่อนคว้านเนื้อหมูก่อน เอาจินตามที่ต้องการเลยของเรากินพอดีกำ คือจินใหญ่กันไปเลยพี่น้องเออ นี่หมูหมูย่างนี่มันหอมนี่ไม่ใช่เหรอ ลองเล่น เนี่ย เนี่ยนะ มันหอม อืม จะได้ไปหนอ จะได้ เนี่ยนะ จินใหญ่จินเลย หอมจริงพี่น้องเออคือหอมนี่กินกินเลย กินกัน คือยางจนหอมนี่ ไม่ใช่หอมพี่น้อง แกงหยอดซ้ำ นะ ใส่หมูยางก็ได้ นะสมัยเด็กๆปอทำให้กินพี่น้องเออร่วมคิดกินปอเจอเนื้อวัวยางเนื้อวัวมันถึงมายาง ทำเป็นตอนเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนต้องเสียบไม้ไผ่ ถึงยาง ยางต้าน ยางกล้วยถึงหันบางๆ แต่นี่วันนี้ลุงคิดจะจ่ายเนื้อหมู นะ เนื้อเนื้อหมู วันนี้ลุงคิดไม่กินวัวมันนานแล้ว นะนานจังเลย จ้ะ ดักใช่นี่วะ อืม อืม ทีนี้ไปเดี๋ยวเราไปเล่วิธีแกง นะแกงกะทิยอดมะขามใส่หมูย่างไปไปเลย เอา ขั้นแรกพี่น้องเออใส่กะทิ อันนี้เจอกะทิกรองมาพี่น้องเอ้ย อืมใส่ไป อ่าไม่พี่น้องสูตรนี้ลวกจิตจะไม่เคี่ยวกะทินะมันจะออกมัน มันจะแตกมันของเป็นว่าเราใส่เครื่องเลย ใส่เครื่องเลย ตามโดยกะปิพี่น้องเอ้ย แล้วคนให้ก้าวกัน แกง มาหยด หยดร่อม อ่าหยด หยดร่อมหมูยางกะทิหมูยาง อืม นี่เครื่องแกงถ้าหอมจัง จะไม่เคี่ยวนะแกงหยดร่อมลองกินนะมันเดี๋ยวมันจะแตกมัน อืมให้ละลายเข้าหากัน เพราะเครื่องแกงเราละลายแล้วเราใส่นี่นะพี่น้องหมู หมูจีหมูยางหมูยาง อืม นะ คนให้ก้าวกันกลิ่นหอมแรงๆกันตอนนี้พี่น้องเออนี่ตาตาลู จอได้นะรองมาพี่น้องเออหอมนี่เนี่ยตามชุดนี้ พอว่าเดือด นะพอเดือดเราก็ปรุงเลย เพราะว่าหมูมันสุกอยู่แล้ว น้ำตาล เป็น น้ำตาลโดดนะพี่น้อง น้ำตาลโดดน้ำตาลเปล่าได้ปี ผงปรุงรสหนึ่งช้อน อันนี้น้ำปลาพี่น้องใส่ช้อนเดียวพอนะเดี๋ยวเค็ม อืมหอยก้าวก่อน คนให้ก้าวก่อน อืม ให้น้ำตาลละลายน้ำตาลแต่ตัวความร้อนละลายอยู่แล้วเร็ว เร็วไว อ่า พอเดือดแล้วทีนี้ใส่ หยอดก้ำพี่น้องเออ นี่โรคจิตใจ สูตรนี้นะหยอดมาก้ำไม่อันนะ ผมมันอ่อนพี่ เช็คเรียบร้อยแล้วพี่น้องเออใส่ไปเลยหยอดมา หยอดมาก้ามอ่อน นะ คนอีกทีหนึ่ง ไอ้มู กาวกัน อืมอืม อม นี่ เสร็จแล้ว ตามด้วยใบมะกรูดพี่น้องเออจะจิกจะซอยจะหั่นแล้วแต่เปื่อนๆนะ นะ โรยด้วยพริก ซอยช่วยเพื่อความสวยงามเอา ได้พี่น้องเออ คนอีกที่นึง ขั้นตอนต่อไปพี่น้องก็คือจิ้ม จิ้ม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 
กลิ่นหอมเนาะ
โอ้มเนี่ยน่ากินนี่พี่น้องคือตำเล่ตาปันเนี่ย นะ ชุดนี้ไม่เด็ดไม่ไม่ช่อยหยอดมาข้ามนะไม่อั้นไม่อั้นไม่คว้านมาถ้าตายว่ะ อืม มีกลิ่นรสชาตินัวนัวเป็ดเป็ด เปรี้ยวเปรี้ยวหยอดข้าม อืม ได้พี่น้องเออไอ้ยะ ว่าจะเรื่องอาหารเราเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยเพื่อความสวยงามพี่น้อง เลยแต่มูกเนี่ยเนื้อมูกอะ อย่าก้าวเปรียบพี่น้องเออ อย่าก้าวเปรียบแกงหยดหยดก้าม หยอดก้ามหมูยางกะตีกะตีหมูยางหยอดก้ามเนี่ยเรียกกับลึกก็ได้พี่น้องเออ อืม จัด ดี ขั้นตอนต่อไปจิ้มอีกที่พี่น้องเออเมื่อกี้จิ้มแต่หยอดกินแต่น้ำนี่ไม่ได้จิ้มหมูที่ ดีร้อยจังนี่ รับรองเมนูนี้นะ ทำก้ายบายบายเลย เนี่ยละแกงคนตายเกลืองเกลืองแกงกับเกลืองแกงตายพี่น้องเออ เป่าระกิดร้อน ร้อนพี่น้องนึกถึงเนี่ยตัวตีตีข้าวออกมา อืม ก็ติดตามกัน ร้อนๆนะจ๊ะว่าเตียงเตียงนะ อืม สุดยอดอย่าลืมกดติดตามกันเลยล่ะต่อเจ้าอ่ะโลกกินดีต่ำเลยล่ะเห็นดูโลกคิดแกแล้วพี่น้องเออนี่ก็ปีสวัสดีปีใหม่ทุกคน ไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้ววันนี้โลกคิดไปก่อนนะขอติดตามกันวันนี้ไปเลยไปนั่งกินข้าวเดี๋ยวหัวเราะจัง สุดยอดไปก่อนพี่น้องไปเลยไปเลยไปเลย